ซ้ายประกบขวาปกติเนี่ยหลังจากที่เราจบงานแคมป์นะครับ เราก็จะมีการ after จากผู้นำในสายงานของเรานะครับ แต่วันนี้เราจะได้รับการ after จากท่านรองนะครับ เพราะฉะนั้นปรบมือดังต้อนรับท่านรองครับ
แกจะวางแกจะวางแผนรวมเหรอ
ไม่แน่ใจ
จริงเหรอ โอ้ ไม่ออกจริงเหรอ เออ คือขี้เกียจตะโกนอ่ะ แบบว่าอยากแบบเบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้นะ คือเดี๋ยวมันลืม คือเป็นคนที่แบบว่าพอเวลาพูดอะไรแล้วเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วแบบมีคนมายกมือถือจะถ่ายรูปจะอัดปั๊บเดี๋ยวมันจะคิดไปอีกเรื่องหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็พูดไม่ออก อ่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อน ก็เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าดูจากเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่อะไรเนาะ คือเดี๋ยวก่อนเอาแบบนี้ดีกว่า ใคร ใครเจอผมบ่อยแล้วเบื่อแล้วบ้าง ใครยังไม่เจอ ใครยังไม่เคยได้นั่งคุยกันอะไรอย่างนี้บ้าง นี่ครั้งแรกเลยเหรอ ถามจริงถามจริง โอ้สุดยอดมากเลย เออก็ดีใจเนาะที่แบบมารอบนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกับทุกคนอะไรประมาณนี้ครับ แต่อย่างที่บอก ก็ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเนี่ยก็หมดหมดแคมป์ไปแล้ว แล้วก็หลายคนก็จะกลับรีบกลับใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่บอกว่าเฮ้ยท่านเตรียมมานะให้ท่านพูดหน่อยเถอะ เออนี่คือเรื่องจริง เออเตรียมมานะให้พูดหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าขอเวลาสักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนโอเคไหมครับ เราตบมือให้กับตัวเองนิดนึง เดี๋ยวหลับ อืมแต่ก็บอกด้านหลังแล้วนะว่าจะพูดแบบเนิบๆใครจะหลับก็ลาสบายเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ไม่อยากไม่อยาก เพราะว่าถ้าพูดแรงๆมันก็สไตล์ motivate เนาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอยู่ในแคมป์อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าทุกคนหลังจากในงานแคมป์เนี่ย ทุกคนรับพลังกันสุดชีวิตอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เมื่อก่อนแนะนำตัวเอง เมื่อก่อนก็เป็นวิศวกรอยู่ที่การไฟฟ้า รู้จักไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมครับ รู้จักใช่ไหมรู้จักใช่ไหมใครไม่เคยใช้ไฟบ้าง ใช้ใช้ไฟอยู่เนาะ แน่นอนเลยครับ เพราะว่า ทุกคนมีความฝัน ใครไม่มีความฝันบ้าง อ่ะมีไหมใช่ไหมไม่มี แน่นอน เมื่อก่อนอะไรนะผมก็มีความฝัน ความฝันนี้อันที่จริงไม่รู้จำไม่ได้ว่าอยากเป็นอะไรแต่เรียนไปเรียนมาก็ไปจบที่วิศวะ
อ๋อนี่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  นี่นี่นี่ อ๋อไหนวะ
พอไปจบแล้วเสร็จปั๊บเออก็ยังดีนะที่สมัครสอบ
อยู่ไหนวะ
สอบสมัครแล้วมันติด ก็คือเรียนจบตอนอายุยี่สิบเอ็ดกว่าๆคือเรียนเร็ว ปกติแล้วแบบไม่ได้เก่งครับ <laughs> ฟลุก <laughs> ไม่ได้เก่งแต่ ฮะ ไม่มีอะไรฟลุกอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับว่าเขาเขามีวุฒิผมเรียนปวชมาปปวชก็ต้องไปต่อปวสถูกต้องไหมครับแต่ผมไม่ได้เรียนปวส ผมไปสอบ สอบเพื่อที่จะไปเรียนยาวเลยสี่ปีจบปตรีอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องผ่านปวส ถ้าผ่านปวสเนี่ยสองปีแล้วไปเรียนต่อวิศวะอีกสามปีถูกต้องไหมครับอ่าแต่ผมไปเรียนสี่ปีแล้วก็มันก็จะเร็วกว่าเพื่อนหนึ่งปี พอยี่สิบเอ็ดกว่าๆเสร็จว่าผมนั่งนอนอยู่ที่บ้านน่ะประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็สมัครสอบติดเฉยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนอายุยี่สิบสองก็ต้องรีบเคลียร์ทหารอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไป ไปสมัครที่การไฟฟ้าแล้วบังเอิญว่าสอบติดพอสอบติดเสร็จปั๊บแน่นอนนะครับว่าได้เงินเดือนเดือนแรกให้ใคร โอ้เขาบอกให้ทำตามธรรมเนียม
S S U จำไม่ได้ไม่รู้ล็อกอะไรจำไม่ได้อีทำไลฟ์แก
ทำไหมทำไหมทำเออทำเสร็จปั๊บทำกี่วันพอสุดท้ายเราก็ต้องใช้ไง
ไปละหมาดก่อน ใส่น้ำใส่น้
เอาจริงไหมจริงไหมเราก็ต้องไปใช้ไง
ใส่ที่เขียนที่ไม่เขียนก็ได้ำเออตัวเองจะเอาปากกาให้เขา
บอกว่าแม่เนี่ยเงินเดือนก้อนแรกให้ไปแล้วนะแต่ก็ต้องให้คืนกลับมาบ้างนะถ้าไม่มีตังค์กิน
ปากกาใช้ของเด็กได้เลย
เออนี่คือเรื่องจริงอ่าแล้วก็แล้วก็เราก็อยู่แบบนี้ตลอดเราก็อยู่แบบนี้เพราะเราเพราะว่า อ่าบ้านอยู่นราธิวาสไปทำงานที่ยะลาไปทำงานที่ไฟฟ้าเขตก็อยู่ยะลา แล้วก็ไปอยู่กับบ้านของคนอื่นอะไรแบบบ้านญาติคล้ายๆบ้านญาตินะครับอะไรเงี้ยก็ไปนอนกับบ้านเขาอยู่ประมาณสักหกเดือนเราก็บอกว่าเฮ้ยเราแบบอยากจะไปเช่าบ้านไปเช่าบ้านอยู่ได้ไหมอะไรอย่างงี้ดีกว่าเพื่อเราจะได้แบบช่วยเหลือตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเป็นความฝันของหลายๆคนเป็นเรื่องปกติมากแต่คำถามคือ
ไม่ด้วยอะไร อ๋อ เดี๋ยวพี่มีไป ละหมาดแป๊บ
ระหว่างนั้นน่ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นไหมถ้าเราไปนอนถ้าเราไปเช่าบ้าน เออเรียนจบมาขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานนะครับ อ่าทำไปทำมาไม่ผ่านไปประมาณหกเดือนเราบอกว่าเราก็ไปย้อนนึกคิดได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเวลาเราเรียนตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยตอนที่เราเรียนหนังสือเราจะบอกว่าเราจะตั้งเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็เอาเงินให้กับพ่อแม่บ้างถูกต้องไหมไปเลี้ยงดูพ่อแม่บ้างถูกไหมครับ แน่นอนเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่พอมันความเป็นจริงมันทำได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้บ้างแต่มันน้อยมากถ้าพ่อแม่เราไม่มีงานทำสมมตินะครับถ้าพ่อแม่ไม่ใช่ข้าราชการอ่ะมัน อะผมเป็นเป็นเป็นครูอายกอยู่อยู่เทศบาลอะไรประมาณนี้เขาเป็นข้าราชการทั้งคู่ คำถามคือถ้าพ่อแม่ไม่ใช่ข้าราชการเขาไม่มีเงินเดือนนะครับ แล้วเราเราเฉียดได้เดือนละประมาณสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาจะอยู่อยู่พอไหมล่ะ แน่นอนไม่พอจริงไหมครับอ่าทำอะไรต่อทีนี้ เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเวลาเราเราทำงานเนี่ยเราก็ตั้งใจนะตั้งใจใครทำงานแล้วไม่ตั้งใจบ้างแบบยิ่งเป็นเด็กใหม่ๆเข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับเขาใช้ทำอะไรเราทำหมด จริงหรือจริง เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราเราไฟแรงไงช่วงนั้นเราไฟแรงใครทำอะไรก็ทำหมดเรายอมทุกอย่างโทษที มันมันร่วงไปแล้ว เรายอมเออดีแล้วไม่รำคาญไม่งั้นเดี๋ยวแบบน้ำเมื่อไหร่มันจะร่วง เออเออเราเป็นเด็กไฟแรงเราก็ยอมทำทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อเงินถูกต้องอืมแน่นอนมีพอเวลาเราเข้าไปในสังคมใหม่ๆเนี่ยมันมีสังคมของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเป็นเรื่องปกติมากทุกๆบริษัททุกๆหน่วยงานต้องมีจริงหรือจริง ใช่ไหมเออมีมีแน่นอนครับแล้ว ทำไมเราต้องอดทนจนรอถึงวันที่ยี่สิบแปดล่ะ ในการทำงานเพราะวันที่ยี่สิบเก้าออกเงินเดือนออก โดนด่าไหมระหว่างทาง โดนไหมโดนไหมโดนโดนโดนเขาติเรื่องงานไหมโดนแก้งานไหมเจอปัญหาไหมปัญหากับเพื่อนร่วมงานเจอไหม เจอเจอมาหมดเหมือนกัน เห็นไหมแล้วสุดท้ายต้องอดทนไหม วันที่ยี่สิบเจ็ดจะไปลาออกไหมรออีกหนึ่งวันแล้วก็ได้เงินเดือนแล้วนะ จะลาออกไหม เออไม่ได้โง่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เหมือนกันครับอ่ะเราก็ตั้งใจตั้งใจทำงานอย่างเดียวจนลืมไปว่า จนลืมอะไรรู้ไหมครับจนลืมออกแบบชีวิตแล้วก็อนาคตตัวเองจนถึงอายุยี่สิบแปดปี กี่ปีแล้วทำงาน หก หืม หก ถึงไหมห้าหรือหก ประมาณห้าถึงหกปีอ่าประมาณนั้นนะครับเห็นไหมมันหายมันเวลามันเร็วไหม เร็วมากเออพอห้าถึงหกปีเนี่ยผมก็คิดแล้วนะผมย้อนกลับไปถามตัวเองว่าอ้าว คือช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงพีคมากเลยอ่ะ คือได้บัตรเครดิตจ้ะ มีบ้าน ซื้อบ้านหลังเล็ก ซื้อรถ พีคมากๆคือ เงินเดือนเข้ามาปุ๊บ จ่ายหนี้ปั๊บ <laughs> อ้าว แล้วเราอยู่แบบนั้นมาตั้งนานแล้วนะเออแต่เรามีความรู้สึกไงว่า ไหนล่ะที่ไปบอกว่าอุตส่าห์ตั้งใจเรียนเป็นวิศวกร <laughs> เพื่อให้ได้เงินเดือนเยอะๆไหนล่ะแล้วไหนล่ะพ่อแม่ที่เราบอกว่าเราจะเลี้ยงเขานะ เราจะตั้งใจเลี้ยงเขานะเอาให้มันสุดๆไปเลยเนี่ย เออไหนล่ะผมว่ามะเออให้มันให้มันไม่ต้องบอกมากก็บุญแล้วทุกวันนี้ <laughs> อ้าวจริง ไม่ห้องของมาก็บุญแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าค่าผมจำได้ว่า เอ่อ กู้บ้านเนี่ย กู้บ้านเนี่ย มันผ่อนระยะยาวไง เพราะว่าตัวเอง ตัวเองอายุ อายุราชการนาน <laughs> อายุราชการนาน ผ่อนไป แปดพัน คำถามคือถ้าเราผ่อนไป แปดพัน เนี่ย ดอกเท่าไหร่ นะ เออ เริ่มวางแผนชีวิตตัวเองนะ รถเนี่ยผมผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน เงินเดือนตอนนั้นประมาณ สาม เกือบ สี่หมื่น สามหมื่นแปดพัน ถ้าจำไม่ผิด ตอนอายุแปดนะครับ อยู่ไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจแน่นอนครับ เงินเดือนต้องมากกว่าราชการทั่วไป เออ นี่อวด แต่คำถามคืออวดแต่เหลือไหม <laughs> เออ นี่ผมเอาความจริงมาพูด แล้วผมก็คิดเลยนะครับว่าผมจะต้องทำอะไรต่อหลังจากนี้ ผมจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว เริ่มคิดได้ตอนอายุยี่สิบแปด นี่พูดความจริงให้ฟัง เราก็เลยมานั่งคิดว่าจะต้องทำไงดีวะเนี่ย อยู่แบบนี้ไม่ได้ต่อไปนะ ทำไง หางานทำเพิ่มเติมหลังจากเลิกงาน ผมไปเปิดร้านกาแฟสดนะครับ ร้านกาแฟขายแบบธรรมดาเลยนะ พอดีว่าช่วงนั้น พี เอ เนี่ย พี เอ เนี่ยเขามี เขามี เขาให้เปิด เขาให้เปิดร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วไม่มีพนักงานคนไหนบ้าคลั่งจะเอา แล้วนายก็เห็นเราแบบ เห็นเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาว่าจะเอาไหม เอาสิ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ว่า คือ คือเป็นเด็กนายประมาณนั้น <laughs> เป็นเด็กนายอะไรอย่างเงี้ย เออ เลียแข้งเลียขาถนัด <laughs> เลียแข้งเลียขาถนัด เออ แล้วเหมือนกับว่าผู้ใหญ่เขาเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ได้ร้านกาแฟในการไฟฟ้าเท่มาก ไฟฟ้าทำให้นะ เราไปแค่บริหารแล้วก็ได้ตังค์เฉยๆ ดีหรือดี เออ เอาไหม เอา แน่นอนเอาอยู่แล้ว เออ ทำ แต่คิดอะไรอีก แล้วมัน มันก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าใครจะมาจ่ายค่าไฟขนาดนั้นเชียว เออ เวลาเขามาจ่ายค่าไฟเขารีบจ่ายรีบกลับไหม แล้วเขาจะนั่งรอให้ฉันชงกาแฟให้เขาหรอ เออ ก็ไม่ใช่อีก จริงไหม เออ ก็ไปเปิดร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะ บ้าไง อยากทำงานเพิ่ม เพราะว่าต้องการตังค์ไง ต้องการเงินเยอะๆอ่ะ ไปเปิดร้านกาแฟเพิ่มที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติก็อยู่ที่หาดใหญ่ครับ ตอนนั้นย้ายมาอยู่หาดใหญ่ เออ ไม่พอนะครับ ไปกู้ตังค์สิบล้านเพื่อลงทุนทำพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติอยู่ที่หาดใหญ่ ทุกวันนี้เป็นของคนอื่น ไม่ใช่ของตัวเองแล้ว ผมกู้ตังค์ทั้งหมดตอนนั้นประมาณ สิบเอ็ด กว่าล้าน โดยใช้วิธีการกู้ทุกแบงค์แบงค์ละสองล้าน บ้าคลั่งมาก กล้าไหม เออ แต่ไม่บอกแม่สักแอะ ไม่บอกใครทั้งสิ้น หน้าค้ำหน้าหมองทุกอย่าง เพราะว่ามีเวลานอนวันหนึ่งประมาณสามชั่วโมง ผมเล่าให้ฟัง แล้วในจังหวะเดียวกันมีธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งเข้ามาในชีวิตด้วย ก็เลยตกใจ แล้วก็เป็นคนที่เวลาใครมาชวนทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ผมทำด้วยไหม เอาตรงๆนะ แมลงสาบ <laughs> แล้วเวลาเราไปชวนเพื่อนเขาจะบอกว่า มันประมาณนั่นแหละ เออ แล้วทำไงต่อทีนี้ เพื่อนเขาทำไง เพื่อนเขาอยากทำกับเราไหมตอนที่เราทำธุรกิจเครือข่าย เออ จริง มันคือเรื่องจริงเลยนะ เออ มันคือเรื่องจริง เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่มีใครอยากทำด้วย นี่คือเรื่องจริงเลยอ่ะ กลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้ง ว่า เฮ้ย ตังค์ฉันก็กู้ตังค์แล้วนะ ตั้งใจสร้างให้มันเสร็จทุกอย่างเลย พิพิธภัณฑ์ก็ต้องสร้าง เออ เอาให้มันเสร็จ เพราะว่าเรากู้ตังค์มาแล้วไง เราต้อง เราก็ต้องได้เงิน ภาระแบกเราแบกรับภาระแบบจัดเต็ม หน้านี่หมองคล้ำมาก วิศวกรครับ ตอนนั้นไม่ต้องห่วงใบหน้า เพราะว่าเราต้องนะ ออกไปตรวจงานประจำ ถ้า ถ้าใคร ผมมีรูปเก่าให้ดู อยาก อยากดูไหม อยากดูเลย น่าเกลียด <laughs> มีอยู่ใน iPad ด้วยนะ รูปอ่ะ เออ เป็นรูปเก่า แล้ว แล้วก็ทำมาหากินกับรูปนั้นอ่ะ เออ แล้วยังไงต่อ ย้อนกลับมาถามตัวเองต่อครับว่า ผมลงทุน สิบ ล้านเนี่ย เดือนหนึ่งผมต้องจ่ายดอกให้กับแบงก์ประมาณ หนึ่งแสน เกือบแสน แสดงว่าต้องหาเงินให้ได้แสนกว่าต่อเดือน จริงหรือจริง ใช่ นี่คือเรื่องจริงวัฏจักรเลยอะ ทำไงทีเนี้ย ภาระก็บ้าแล้วอะ อยากได้มากเกินไป จนไปกู้ตังค์สักขนาดนั้น ยอมครับ ยอมแลกทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไปทำมาไปเจอธุรกิจเครือข่าย พี่เดือนนี่แหละครับ โทรมา บอกว่าหน้าแบบ แบบเราก็อยากกินสินค้า เกิดจากการอยากกินสินค้า หาอะไรก็ได้ที่มันทำให้หน้าเราดีขึ้น ผลปรากฏว่ากินไปซองแรกรู้สึกว่ามันหลับลึกมากๆ แล้วทำไมมันดีอย่างนี้ ก็โทรไปถามว่าไอ้ที่มันไอ้ซองเนี่ยมันใส่อะไรเข้าไป มันจะทำให้แบบกินซองที่สองซองที่สามมันจะตายไหมอะไรเงี้ย เพราะเรากลัวไง เออ เพราะเราไม่เคยกินอาหารเสริม แล้วตอนนั้นแอนตี้ต่างหาก เพราะเราไม่ชอบ และยิ่งรู้ว่าเป็นเครือข่ายออกห่าง ไม่อยากได้ เออ แต่จำเป็นต้องกิน แล้วพี่เลยบอกว่า เธออยากซื้อเยอะๆไหมอะไรเงี้ย เธอรวยแน่นอน เธอรวยได้จากธุรกิจตัวนี้ เออ ใช่เหรอ ฉันลงทุน สิบ ล้านเลยนะธุรกิจฉันอะ สิบเอ็ด ล้านแล้วไปกู้ตังค์อะ แต่อันนี้ลงทุนประมาณ สี่หมื่นหกพัน ตอนนั้นเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหกพัน แต่ตอนนี้ สี่หมื่นแปดพัน ถูกต้องไหมครับ อ่า ตอน ตอนนั้นเริ่มต้นที่แค่ สี่หมื่นหกพัน ใช่เหรอ เราไปดูถูกธุรกิจตรงนั้นมากๆ เพราะเราไม่ได้มีความเชื่อเลย นี่คือเรื่องจริง แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ ทำไงทีนี้ กินแล้วมันดี เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น แล้วด้วยความรำคาญ upline โทรมาตื้อโทรมาจังอ่ะ บอกว่าเดี๋ยวซื้อไปเลยก็ได้สี่หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวรูดบัตรไปนะ รูดบัตรอีกเห็นไหมรูดบัตรเครดิตอีกซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งง้อฉันนี่ไงรำคาญ นี่คือเรื่องจริงแต่บังเอิญว่าพอซื้อไปสักพักหนึ่งพี่เดือนก็โทรมาขายแนวคิดว่า ทำธุรกิจต้องมีความรู้ อ่ามีใครเป็นเจ้าของธุรกิจบ้างครับยกมือหน่อยมีไหมมีไหมในนี้ มีใครเป็นเจ้าของธุรกิจบ้างมีเนาะมีเนาะคำถามผมถามนิดเดียวเลยอ่ะก่อนที่เราจะทำธุรกิจ ตอนที่เราลงทุนทำธุรกิจเราต้องหาความรู้ใส่ตัวเองไหม หาไหมหาไหมหาก่อนที่เราจะเป็นลูกจ้างเขาอะเราก็ต้องเรียนหนังสือไหม เออก่อนที่เราจะเป็น อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องหาความรู้ถูกต้องไหมครับเออจริงไหมจริงไหมเออย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเออยอมไม่ได้วะไปนั่งเรียน มันมีเรียนมันมีคอร์สหนึ่งอ่ะให้ไปเรียนที่สุราษฎร์ ผมก็เลยตั้งใจพาตัวเองไปเรียนไปกับใครไปคนเดียวเพราะอะไรเรายังชวนใครไม่ได้ เออแต่ตอนนั้นน่ะขี้เกียจขับรถคนเดียวเลยชวน ลูกน้องไป เพราะตอนนั้นทำงานไฟฟ้าไงครับก็พาลูกน้องไปหนึ่งคนว่ามึงช่วยขับรถหน่อย เออ ก็พากันไปสองคนแต่เขาไม่ยอมลงจากรถเพราะว่าเขาบอกว่าเขามาช่วยขับรถเขาไม่ได้มาฟัง อะไรทั้งสิ้น เออเราก็เราก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไปตั้งใจเรียนแล้วพอหลังจากขากลับเราจะได้นอนในรถไงกลับ แค่นั้นเลยคือเป็นคนที่ไม่ได้คิดมากอะไรทั้งสิ้นแต่ผลปรากฏว่าไปนั่งเรียนเข้าไปในคอร์สเสร็จว่ามันเกิดพลังบ้าขึ้นมาเพราะรู้ว่าเฮ้ยมันแนะนำหนึ่งคนได้ตั้งหมื่นสอง เออแล้วมันได้เงินจริงเหรอมันแนะนำหกคนได้หนึ่งแสนแล้วมันใช่เหรอแล้วมันมีธุรกิจไหนบ้างอะที่บนโลกใบนี้มันลงทุนแค่ไม่ถึงห้าหมื่น แต่ได้เงินแสนแบบเร็วมาก แล้วก็ใช้ได้ทันที นั่นแหละนั่นแหละคือคือมันเป็นแนวที่แค่แบบนิดเดียวเท่านั้นทำให้เราคิดได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการที่ผมจะได้หนึ่งแสนผมต้องลงทุนสิบล้านต่อเดือน ผมลงทุนทำธุรกิจอ่ะผมลงทุนสิบล้านต่อเดือนนะมีใครเคยลงทุนทำธุรกิจมากกว่าผมบ้าง มีต้องผมว่าผมเชื่อว่าต้องมีมีไหมมีไหมลงทุนมากกว่าสิบกว่าล้านอ่ะทำธุรกิจอ่ะ หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่TheGemsครับหมายถึงว่าธุรกิจที่บ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมีใครลงทุนมากกว่านี้ไหม มีไหมมีไหมที่นี่ ไม่มีเหรอครับ ฮะ ยังยังไม่กล้าพอใช่ไหม <laughs> ยังไม่บ้าพอใช่ไหมเออนั่นแหละผมก็เลยคิดอย่างเดียวว่าผมยอมทำทุกอย่าง ผม แบบรู้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะว่าแบบเฮ้ยมันลงทุนน้อยมากแต่มันได้จริงๆแล้วมันทำไงต่อล่ะทีนี้เราไปรับความรู้เราไปรับพลัง เราพูดพูดกับเพื่อนคือผมก็ไปหาเพื่อนกลุ่มเดิมนั่นแหละ บางคนบอกว่ามันจริงเหรอเธอถามจริงเธอจะทำงานแบบนี้ต้องมานั่งขายของต้องมา present อ่ะจากเมื่อก่อนเธอเป็นหัวหน้านะเธอไม่ต้องมานั่งวุ่นวายอะไรแบบนี้เลยนะเออ เธอไม่ต้องมานั่งสนใจอะไรขนาดนี้นะแต่เธอมานั่งง้อเพื่อให้เราเพื่อให้เขาซื้อของอ่ะเธอเอาไหมล่ะ ฮะทำไงล่ะทีเนี้ย เพื่อนก็ทักคือทุกคนทักไปหมดอ่ะ อืมทุกคนทักแบบนั้นหมดเลยมันไม่เหมาะสมนะมันไม่มีเกียรติ จริง เขาบอกมันไม่มีเกียรติเลยมันไม่น่าทำอ่ะธุรกิจแบบนี้เพราะอะไร เพราะอะไร ต้องไปง้อให้เขาขายของไงอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เขาไปซื้อของให้เราใช้ไงแล้วเธออยากได้เงินขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงอะหมื่นสองอะให้เขาลงทุนไปอะไรแบบเงี้ยบางคนว่าแล้วมันถูกกฎหมายไหมคือแบบสารพัดประโยชน์มันเข้ามาในหัวเราทั้งหมดเพราะว่าทุกคนต้องการปฏิเสธเรา เออทุกคนต้องการปฏิเสธเราไงคือทุกคนเขาจะพูดอย่างนั้นทั้งหมดอ่ะเรานิ่งมากที่สุดแล้ววันที่สองเราก็ยังทำแบบเดิมเราไม่สน ผมบอกว่าผมคุยกับเพื่อนหนึ่งคนบอกว่าเอาแบบนี้ฟังดีๆนะฉันไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้ฉันจะดูดีหรือว่าฉันจะฉันจะร่ำรวยขนาดไหน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เออคือรับพลังมาเยอะไง รับพลังมาเยอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เธอคิดว่าถ้าฉันตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างอ่ะให้มันสุดยอดอ่ะให้มันสุดกำลังอ่ะเธอคิดว่าคนอย่างฉันทำได้ไหม เริ่มนิ่งขึ้น พูดอย่างนั้นเลย เออคิดว่าคนอย่างเราอ่ะถ้าตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบที่คิดว่าคนอื่นอ่ะ เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ใช่ มันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราตั้งใจทำให้มันสุดๆอ่ะให้มันรู้ไปสิว่าวันนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ให้มันรู้ไปสิว่าเนี่ยมันเกิดจากการลงทุนเพียงแค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันคือกำไรล้วนๆในสิ่งที่เราจะได้หลังจากนี้อ่ะ ต่อให้สังต่อให้สังคมมันจะรังเกียจก็ตามแต่บอกตรงๆว่าคนนี้ยังจะทำต่อไปเพราะเชื่อว่าฉันคือคนแรกในภาคใต้ แค่นั้นเลย เพราะอะไรครับ มันไม่ใช่คนแรกในภาคใต้หรอกนะมันเป็นคนแรกของหาดใหญ่ คนแรกที่ที่จะพาธุรกิจที่ลงทุนเพียงแค่ห้าหมื่นบาทเนี่ยไปสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นบ้านเกิด เออแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่าวันนี้ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอต้องการเธอจะเอาหรือไม่เอาเรื่องของเธอแต่วันนี้กูตั้งใจ